สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนสุขุทุกคนสมองสบอนได้อเนาะ พอๆกับสองของมาตารอบสวยๆพี่น้อง โอ้ยแดดแจ้แดดแจ้งอะไรมันนี่แต่เช้านี่ฝนตก มารอบสวยนี่แดดแดดออก แต่เช้าก็ลุยไปหาตัดหญ้ากับน้องๆน้องๆก่อนไปโรงเรียนก็เพิ่นไปหาตัดหญ้า ตอนนี้ พอกันที่บ้านสวนริมสระของน้องมิตร อัปเดตบ้าน เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มสิแอมแล้ว เริ่มใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วบาดนี้ เดี๋ยว นายสร้างมาสองคนแล้วก็ บ่าวต้ากับพ่อก็สองคนเป็นสี่คนซอยกันเฮ็ด <coughs> บ่าวต้าก็บ่แม่นสร้างดอกเฮ็ดซอยกันแหละพี่น้องเอ้ย ซอยกันกับพ่อแน่กับเขาพ่อน้องอ้อนแล้วก็ อ้ายของพ่อต้าเพิ่นมาซอย แดดแดดครึมๆมื้อนี้โอ้บรรยากาศก็ หาคันอยู่เทิงเนี่ยโอ้ยลมเย็นดีขนาดอยู่อยู่เทิงบ้านสวนริมสระนะ อากาศแบบ ลมเย็นจ่วยๆแล้วแหละหากอยู่ลมนี่ก็เย็นอยู่ มัก <coughs> มันก็ครึมๆมาแหละ บางทีก็แดดออกบางทีก็ลม บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะให้เบิ่ง รอบๆนี่ อยู่ขั้นน้องบ่อนนี่เฮามาเอาตองมาหั่นนะพี่น้อง สวนกล้วยพ่อน้องออน ครึมๆมาเลยพ่อ ป้าน่ะยังมีแดดส่องออกมาเข้าข้างใดหั่นน่ะ น้องมิตรเพิ่นมาแต่โรงเรียนเพิ่นเพิ่นเพิ่นลงไปนาไปใส่ตรงกับแม่ โอ้ลมเย็นจ่วยๆป้ากับ หาวานหัวอาหารเนี่ยบูเบียบูเบียบูเบียอยู่แล้ว มื้อน่ะแม่ตามาตึกสะดุ้งได้ทั้งป้าได้ทั้งกุ้ง ป้าดมาคุงนะ ย่อยยับยางอยู่บ้านนี้ ก็บางต้นก็เป็นบางต้นก็บ่เป็น มาเบิ่งรอบๆทางนี้ก่อนพี่น้องไอ้จังสิขึ้นไป เทิงบ้านสวน อุ้ยหน่อไม้ หน่อไม้ไล่หน่อไม้ไล่อ้าโธ่ ออกแล้วหน่อไม้ไล่ก็แบบ มันกำลังติดเด้ ก็ทางน่ะก็ทางน่ะก็ติดแล้ว โอ้ยปีตกแรกนี่ซ้ำสิกินแล้วพี่น้องเอ้ยถ้าโฮดดอกว่า ถ้าพี่เป็นมัน มันที่สามารถนึ่งกินได้คล้ายๆกับมันสับปะหลังนั่นแหละ โอ้แม่ตาแบกเสียมแบกกระตาล่ออยู่ทางน่ะ โอ้โหเพิ่นสิเลาะไปใส่บ่ในผู้แม่ตาพี่น้อง ได้ยินแต่ว่าสิไปนะหาเลาะเบิ่งน้ำหน้าบ่ก็ เฮาก็ เอฟ ซี แม่นเข้ามาอยากให้รีวิวเบิ่งเขาแหน่กับสวนมันแหน่ก็โอ้ต้องกราบขอโทษนำ เอฟ ซี หลายๆเด้อที่ล่าช้านะถ้ามีเวลาเฮาก็สิไปอันรีวิวให้เบิ่งอยู่ แต่ตอนนี้มันก็เวียกก็หลายแน่พี่น้องเอ้ยเวียกก็หลายแน่ช่วงนี้ เฮ็ดเวียกซอยพออยู่เฮือนแหน่ตัดหญ้าตัดหยูให้งัว จนว่าสิไปเล่นบ้านหลังสีเขียวก็ยังบ่มีเวลาไปเลย อันนี้บ้านแม่ตามาปลูกถั่ว เดี๋ยว ว่าสิไปเยื่องหอยแล้วสิเอาไปฝากลุงอยู่แต่ว่าพังเบิ่งมือว่างๆก่อน ไปฝากลุงบอย เยื่องหอยของหอยขม ปาดหมักแตงหมักถั่ว อืมหมักหุ่งนะ หมักหุ่งสีทอง อุ้ยตาแพงเลยตะมุตะมิอ่ะ แนวหมักหุ่งนะ ครั้งแรกในชีวิตได้ที่เห็นนี่พี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็นจักเทื่อหมักหุ่งอันนี้ บ่ฮู้ว่าพันธุ์มันเด้อเขาเจ้าเอิ้นว่าพันธุ์หยังถ้าไผฮู้ก็บอกหน่อยเด้อสิเอาในหน่วยปลูกอยู่ ผักหอมอันนี้เป็นผักชีพี่น้องเอ้ยผักชีแม่ตามาปลูก มาหว่านไว้ว่าหั่น โอ้หมักถั่วหมักแตงเพิ่นปลูกอ้อมเลย แบบว่าเขียวเอาเหงาเบิดทีบแล้วนะมึง สร้างกำลังจัดการเลยทางไหนเดี๋ยวจักหน่อยพุ่นแล้วเฮาสิเลาะขึ้นไป ก็ลงก็ไหลโอ้ยติดหลายกอเลย ติดหลายกอเติบซ้ำสิกินละบาดนี่ โอ้หมักแตงแม่ตากับหมักแตงหมักถั่ว ยาวเหยียดเลยนะเพิ่นว่าปลูกจนว่า ข้างหนึ่งนี่อ้อมหมดเลย เด้หมักถั่วเพิ่นขึ้นงามเลยจักหน่อยสิได้หาข้างมาใส่ได้นี่ เบี้ยต้นมะพร้าวนะป้าแตกหน่อขึ้นเลย อืมงามมาเลย กำลังกำลังขึ้นงามเลย ป้าดก็ไผ่ท่านี่ ต้นมะนงมะนาวอือหือท่อกั้นน้ำไว้น้ำเขาพอตาเอามาโซบใส่ บ่อนระบายน้ำเขาหนอง แต่ว่าตอนนี้มันพอแล้วก็เลยอัดไว้ หญ้าแบบขึ้นหลายเลยหญ้าหวานเอามาปลูกหน่อยบ่ให้ดินมันเจือนลง บ่ให้ดินเจือนลงหนองบ่ให้คันหนองมันสุดลงเลย หมักพริกเขาเบิดซ้ำแล้วหมักพริกเขา หน่อไม้เลี้ยงน้องพี่น้องเอ้ย สามารถแกงกินได้หน่อไม้อันนี้เด้คล้ายๆหน่อไม้ไผ่ ปาดขึ้นงามมาเลย ยอดถ้ามีอีกจักสองยอดนี่พอแกงแล้วไปสามยอดนี่ เพราะว่าครอบครัวบ่าวต้าเป็นครอบครัวใหญ่เลย อ่าเดี๋ยวสิรีวิวไปเรื่อยๆทางนั้นจังสิขึ้นไปเถียงไปเถียงแล้วว่าเฮือนน่ะ ปาดมาหุงเฮา กกนี่มีหมากเดียว ทางผู้ย่อยยับยางเนี่ย มึงเนี่ยผู้กกหนึ่งมีจะเป็นจักหมากตัวนี้ หกหกเจ็ดหมากทางนั้นผู้ สามสิตำ สั่งซอยกันกาเกียมเลยพี่น้องเอ้ยแผ่นเสลาเตรียมแอม เตรียมแอมแผ่นเสลาแล้วเขาแก่ขึ้นมาหันกับพ่อตาแม่ตาสามคน พากันลุยสามพ่อแม่ลูก น้องๆไปโรงเรียน โอ้สุเพิ่นยังเหตุคือข้างเลย ปาดปะบาดนี้แดดออกค่ะขนาด เออสร้างเพิ่นบรรเลงเลยทางนั้น โอ้ ปาดแผ่นเสลาควันกุ้มๆเลยพี่น้องเอ้ย ตอนแรกว่าสิเฮ็ดกันสามคน ครับบ่าวต้าพ่อต้าแล้วก็พ่อน้องออนแต่ว่าพ่อต้าเพิ่นไปหาอ้ายเพิ่นมาซอยผู้หนึ่งเด้เสื้อสีเทาๆเป็นอ้ายของพ่อต้าเองพี่น้องเอ้ย อ้ายคิงๆ กับน้องมิตรพอดีมาจากโรงเรียน ผ่านไปแล้ว ใส่แล้วแผ่นหนึ่งพี่น้องเอ้ยบ่าวต้าเป็นคนยิงเอง แผ่นที่สองกำลังเตรียม แผ่นเสลาปาดหลายแพ็คกันเลย สิบกว่าแพ็คคนละอันนี้ เดี๋ยวสิไปยิงกันดอกสวรรค์นี่กัน <laughs> สั่งงวกใส่งวกควายหาผู้ยิง ผู้จับซอยพร้อม ผลสิมาอีกแล้วพี่น้องผลสิมาอีกแล้ว ปาโท บรรยากาศแจ่มใสคักอีหลี ให้พ่อต้าให้พ่อพ่อต้าไปยิงแทน ยังพากันกุมยิงดอกอะไรอยู่ ใส่เป็นดอกสวรรค์ยิงเอาพี่น้อยเฮาบ่ได้เอาบ่ได้ใส่ตะปูยิง ลงมาทางหลุม ซอยกันจับซอยกันเฮ็ด อีกประมาณมื้อสองมื้อสิแล้วว่าจัก พอรอบนี้มันก็สิเข้ารอบเที่ยงเลย เกียมห่างเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยทางเทิงก็ได้ เพราะว่ากาเกียมไว้ให้มันเรียบร้อยมีแต่มือขึ้น แอมก็แอม ขึ้นไปหอดวางเทิงก็ขึ้นไปอยู่หางทางเทิง แอมขางนั่นก่อนขางทางตะเวนตกก่อน ทางตะเวนออกยังบ่ทันว่าทางนี้ แอมทางนั้นแหละจะมาลุยทางนี้ต่อ ดีแต่ไม้เขามีเพียบพร้อมเฮ็ดหางมันก็แบบ เออว่ามั่นใจว่าปลอดภัยแล้ว เพราะมันสูงเด้ ไม้เขามีหลายหลายอันแน่ นายสร้างเฮ็ดก็รอบนี้โอ้ยเฮ็ด มื้อนี้พอไผก็ไปเวียกไผเวียกมันนะพอตาก็ไปเวียกเพิ่นเพิ่นหักก็มา เลยได้เฮ็ดสวยแน่ เฮ็ดก็แข่งกับฝนแหละนี่ฝนสิมาแหละ ปานเดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งทางเทิง ขึ้นไปซอยกันเฮ็ดก่อน ทางตารางนะยังบ่ทันว่า <laughs> ให้แล้วทางเทิงแล้วซะก่อน เทคานไว้ โอ้ยผมพับผมพับมาเลย อย่าสั่นเด้ออย่าสั่นเด้อ <laughs> อย่าสั่นขาได้บ่ <laughs> มีแต่มันตีเอง <laughs> อ้ายของพ่อตา นี่ ทางนี้สร้างร้อยว่าติบ่ได้ใส่อันนะซ้ำบ่ได้ใส่สากบ่ <laughs> เดี๋ยวสร้างร้อยจับจับมือขีดขึ้นเลยเดี๋ยวคือไปเลยมันงานร้อยนะเออได้หลายบ่กบเมื่อคืนน่ะ
วันโลนี่แหละ
ป้า <laughs> นายพรานเพิ่นไปเยี่ยงเมื่อคืนเพิ่นมาเอิ้นเนาะเฮาบ่ฮู้เมื่อ <laughs> บ่ฮู้เมื่ออหลีเมื่อคืนนี่ว้าสะออนบรรยากาศแนวมาทางใดก็เห็นได้ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยเขียวกุ้มด้วยอันนี้เป็นเขาของแม่ตาตัวนี้ทางด้านหลังก็ตรงไหนไม่ได้ทุ่งไร่ทุ่งนา <laughs> เฮาสิไปใส่เบ็ดเฮาขึ้นเงาะกบน้อยเครื่องมงเครื่องมือก็กะว่าครบพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกก็เครื่องมือในเฮือนเจ้าของเองพอนายช่างเพิ่นก็บ่ได้ซื้อมาเด้ก็ต้องขอบใจพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่หลายเด้อที่ช่วยเหลือครอบครัวลูกๆมาตลอดเนาะทางคงเครื่องมงเครื่องมือเพิ่นก็ซื้อให้สิพากันแอมขึ้นฮอดวางเทิงพุ่นแล้วนี่ได้สิไปซอยกันก่อนพี่น้องเอ้ยจังไดก็ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้เด้อพี่น้องเด้อขอมกขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามมารับชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเนาะสบายดี